ที่สูตรมาเองหรือว่าสูตรต้นตำรับมาจากไหน
ของแม่ ทุกอย่างไม่มี
ถ้าความร้อนมันสูง
สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ช่องกินเที่ยวออนทัวร์นะจะพาทุกคนมาดูสูตรหมักไก่นะครับไก่อบโอ่งนะสูตรนี้เป็นสูตรของป๋าเหลิมนะครับผมร้านไก่อบโอ่งป๋าเหลิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าพี่เขามีเทคนิคอะไรนะครับผมมีสูตรอะไรบ้างนะครับไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมป๋าเหลิมไก่อบโอ่งนะครับวันนี้จะมาเผยแพร่สูตรไก่อบโอ่งของขมิ้นนะครับนะฮะวันนี้ก็เราจะมาทำให้ดูกันสดๆเลยนะครับว่าวิธีการมันมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่เริ่มแต่ผ่าไก่ยันเครื่องปรุงและหมักเลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไก่กันเลยนะครับอ่าวันนี้เราเริ่มทำไก่กันนะฮะ
อ๋อครับผม
พิธีไก่ก็หั่นที่หน้าท้องนี้นะครับหั่นเพื่อเอาปอดนะฮะแล้วก็แบะให้มันสวยนะฮะเสร็จแล้วฮะขั้นตอนไม่มีอะไรมากนะครับไก่มาเป็นตัวนี้เราก็ผ่าปุ๊บขูดเลือดออกนะฮะเก็บเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราล้างล้างไก่แล้วก็ลงมาหมักกันเลยนะครับต้องล้างทุกครั้งครับล้างให้สะอาดนะฮะอ่าแล้วก็เดี๋ยวสะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วลงหมักได้เลยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงฮะว่าเรามีอะไรกันบ้างนะฮะไก่อ่าไซส์ก็ประมาณโลหนึ่งถึงโลสองนะฮะไก่มันต้องใช้ไก่
ครับ
เอ็น วาย นะฮะถ้าเราซื้อไก่เต็มตัวมามันก็จะเสียประโยชน์เยอะฮะเราต้องมาเอาไส้ออกเพราะเราขายเราขายระบบแบบไก่ทรง
อ๋อ
เอ็น วาย อย่างนี้นะครับ
ครับ
เขาเรียกไก่ เอ็น วาย ในภาษาตลาดไก่นะครับนะแล้วก็มาขั้นตอนเลยครับสมุนไพรต่างๆที่เราเตรียมมาที่จะหมักไก่ในสิบห้าตัวนะครับขมิ้นสองร้อยกรัมนะครับต่อไก่สิบห้าตัวนะครับตะไคร้สองร้อยกรัมนะฮะอ่าอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับต่อไก่สิบห้าตัวนะฮะสามตัวนี้ลงแล้วก็น้ำนี่สองร้อยนะฮะน้ำสองร้อย
สองร้อยมิลลิลิตร
ลง ลงปั่นในนี้พร้อมกันนะครับ
ปั่นในเครื่องนี้
ใช่ครับ นะปั่นในเครื่องนี้พร้อมกันนะฮะเสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วเราก็เทใส่กระมังนะฮะ
ครับ
และใส่ซอสนะฮะซอส สองร้อยนะครับ
อ๋อครับผม
ซอสสองร้อยอันนี้ผงชูรสนะครับห้าสิบกรัมต่อสิบห้าตัวนะครับ
ห้าสิบกรัม
น้ำตาลปี๊บนะฮะสองร้อยนะครับต่อสิบห้าตัวเกลือครับ เจ็ดสิบกรัมต่อสิบห้าตัวนะครับ
กรัม
นะฮะ
ก็คือเครื่องปรุงเซตนี้ต่อสิบห้าตัวนะครับ
มี ครับ
อ๋อครับผม
อันนี้เซตเซตนี้ผมมองให้ดูคร่าวๆนะฮะว่าแต่ว่าจำนวนที่ผมบอกไปคือสิบห้าตัว
ครับ
นะเซตนี้ผมให้ดูว่ามันมีส่วนผสมอะไรต่างๆมั่ง
ครับผม
นะฮะ และนี้เดี๋ยวผมก็จะปั่นให้ให้ใช้ในหนึ่งตัวนะครับปั่นให้ใช้หนึ่งตัวตัวนี้
อ๋อครับ
เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะครับน้ำนี้ก็หมักได้ประมาณสามตัวนะครับ แต่ละวันนี้เราหมักให้ดูตัวเดียวนะครับ ที่เอาไก่ลงก็คือเอาด้านหน้านี้ลงไปนะครับ
อ๋อไก่ลงไปแช่อย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับแค่แล้วก็ เนี่ยแหวกตรงนี้ให้ให้ให้มันลงนะฮะ
อ๋อให้เนื้อให้ซึมเข้าเนื้อ
ให้ ให้ตึมเข้าเนื้อนะครับ
แล้วก็กลับด้าน
ด้านนี้ฮะ สักประมาณสักสามนาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงใส่ถุงเพื่อเอาไปแช่น้ำแข็งครับแช่น็อกน้ำแข็งไว้ครับหนึ่งคืนนะฮะหนึ่งคืนก็จะได้ความเข้มข้น
แช่น้ำแข็ง
น้ำซุปต่างๆพวกนี้ฮะน้ำหมักต่างๆพวกนี้จะเข้าเข้าเข้าข้างในเนื้อแล้วนะฮะ
ครับให้ให้น้ำหมักซึมเข้าเนื้อ
รสชาติมันก็จะได้ นะเดี๋ยวสีมันก็จะออกมาเหลืองๆอย่างนี้นะฮะเพราะเราไม่ได้ใส่สีเลยนะครับ
อ๋อครับ
เราเพียงสีขมิ้น
สีของขมิ้นครับ
ขมิ้นมัน ขมิ้นมันนะฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงกันเลยนะครับเอาไก่ลงถุงนะฮะก็เอา ส่วนหัวลงก่อนนะฮะขาไว้ข้างบนนะฮะนี่ฮะส่วนสำคัญคือ
อ๋อใส่น้ำไปด้วย
ฮะ
ใส่น้ำหมักไปด้วยนะครับ
สามช้อนนะครับ
สามช้อนครับผม
สามช้อนนะครับ นะฮะ
ถุงที่ใช้นี่เบอร์อะไรครับผม
แค่นี้ แปดคูณสิบสองครับ
แปดคูณสองไปถุงเย็นเนาะ
ถุงเย็นครับ
ใส่น้ำหมักสามช้อน
ครับ นะฮะแล้วก็มา ปึ๊บ นะ
ครับ
ควรจะหงายหงายหน้าที่เราที่เราผ่าหน้าอกขึ้นและน้ำพวกนี้มันจะเข้าถ้าเราอยู่เงี้ยปุ๊บน้ำมันก็ไม่เข้าเลยใช่ไหมอันนี้เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อันนี้เทคนิค
ถ้าเราอยู่เงี้ยน้ำหมักไม่เข้าแต่ถ้าเราอยู่อย่างงี้ปุ๊บน้ำหมักที่เราใส่ไปปุ๊บมันจะซึมจากเนื้อจากมันไม่ผ่านทั้งหนังหนังนะฮะเรามันจะผ่านทั้งแล้วก็แข็งครับ
เขาจะเข้าเนื้อ อืมครับผม ก็น้ำแข็งลงไปเนาะ
อืม อ่า อ่าแล้วก็น็อกน้ำแข็งมันเลย ให้ท่วมฮะน้ำน้อยๆครับใส่น้ำแข็งเยอะๆอ่าน้ำน้ำนี่น้อยๆครับน้ำน้อยนิดนึงฮะใส่น้ำแข็งเพราะน้ำมันไม่ซึมเข้าถุงอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
เราก็หมักดองไว้อย่างเงี้ยให้มันเย็นเฉียบๆแล้ววันพรุ่งนี้เราก็ใช้งานได้แล้วฮะไว้หนึ่งคืน
อ่าหนึ่งคืนครับผม
ใช่ครับหนึ่งคืนนะฮะ
อันนี้ก็คือจบขั้นตอนการ
จบขั้นตอนแล้วครับอันนี้คือพร้อมที่จะไปอบได้แล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปดูการ อบต่อเลยไหมครับหรือยังไง
ดูดูครับผม
หลังจากที่เราได้หมักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วมาอบแล้วนะครับตอนนี้ไก่สุกแล้วนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ นะไก่สุกแล้ว
อ๋อ
อ่านะฮะ
ยกออกมาดูเลยพี่
สุกเหลืองสวยๆเลยนะครับนะฮะ
อ๋อ สีเหลืองสมุนไพรที่หมักเนาะ
ใช่ครับสูตรสูตรขมิ้นนะฮะขมิ้นที่หมักนะฮะสูตรขมิ้นที่เราหมักนะฮะสูตรขมิ้นนะครับมันก็จะเหลืองอย่างนี้ฮะเหลืองโดยธรรมชาตินะครับพอของเราไม่ใส่สีอยู่แล้วนะฮะเหลืองโดยธรรมชาติแล้วก็แห้งอย่างนี้นะฮะกรอบนอกนุ่มในจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่า
ขมิ้น ครับผม ครับ
สับไปนี่นุ่มนะฮะเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเลยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวผมถามนิดนึงคือ เราเอามาอ่าอบนานไหมครับขั้นตอนการอบ
อ่า อบขั้นตอนแรกเลยนะครับลงโอ่งก็เอาด้านนี้ออกโดนไฟนะฮะ
เอาอย่างนี้ครับ
สี่สิบนาทีนะฮะ
เอาด้านอกหันโดนไฟครับ
ด้านอก สี่สิบนาทีเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาดูอ่าเติมถ่านเติมอะไรเรียบร้อยนะฮะมากลับใส่ด้านนี้
ครับ กลับด้าน
อ่าอีกสิบนาทีแล้วก็มายกขึ้นแล้วก็ใช้เหล็กอันนี้จิ้ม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 เอาน้ำเอาน้ำออกนะฮะ
จิ้มเอาน้ำออก
เอาน้ำออก เอาน้ำออกแล้วก็แล้วทิ้งไว้อีกสักห้านาทีค่อยๆมาดูนะฮะดูว่ามันแห้งไหมก็ถ้ามันแห้งเสร็จปุ๊บเราก็ดูว่าน้ำเนี่ยมันจะหยดที่ขา ถ้าน้ำหยุดหยุดหายหยดเมื่อไหร่คือไก่แห้งแน่นอนไก่เสร็จ
อ๋อครับ อ๋อ สังเกตคือน้ำถ้าหยุด
แห้ง สังเกตที่น้ำที่มันจะหยดตามขา
ครับ
นะถ้าไม่มีน้ำหยดไก่นี้สุกสนิทแห้งสนิท
โอเคครับผม
แห้งแห้งนี่คือน้ำมันแห้งไปนะแต่เนื้อไก่ยังนุ่มละมุนเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับ
ก็คืออ่าหันด้านอกออกสี่สิบนาทีแรก
ใช่ฮะอันนี้สี่สิบนาที
เติมถ่านแล้วกลับด้าน
ใช่ครับ
สิบนาที
สิบนาที
แล้วก็เอาเหล็กมาจิ้มไล่น้ำออก
ครับเอาขึ้นมาไล่น้ำตรงนี้มันจะเป่งไปด้วยน้ำนะฮะอ่าเป่งความร้อนมันจะเป่งเป่งเป่งแล้วก็ติ้มติ้มติ้ม
อืมครับ แล้วก็ รอจนน้ำหยดหมดก็คือใช้ได้
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผมก็นี่ครับเป็นสูตรหมักไก่ของป๋าเหลิมนะครับผมวันนี้ก็มาเปิดเผยสูตรกันให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเป็นสูตรการทำขายเลยครับผม
เพื่อนๆชาวมุสลิมนะฮะทานได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ส่วนผสมการหมักนะฮะที่เราได้บอกล่วงหน้าไปแล้วว่ามันมีอะไรมั่งคือเราจะไม่มีส่วนผสมเกี่ยวข้องกับอ่าอย่างอื่นที่มุสลิมทานไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะเพราะอนาคตผมอาจจะขอฮาลาลนะฮะเดี๋ยวว่าผมไปดูขั้นตอนก่อนว่ามันต้องใช้อะไรมั่งที่จะขอฮาลาลเพื่อจะได้เพื่อนๆมุสลิมมาถึงแล้วซื้อกลับไปทานได้ได้มั่นใจนะฮะ
อ๋อครับผม อ๋อไก่ก็ออกมาสีเหลืองแบบนี้เลยนะโอ้โหหนังกรอบๆเลยนะฮะทุกคนนี่แล้วก็จะมีน้ำจิ้มอันนี้นะครับผมน้ำจิ้มอันนี้คือถ้าใครอยากได้สูตรก็มาติดต่อป๋าเหลิมได้นะครับผมอันนี้นี่ครับเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะครับผมวันนี้ก็เปิดเผยแค่สูตรหมักไก่นะครับผมและวิธีการย่างขายก็ขอบคุณมากนะครับผมขายที่ไหนนะพี่ขายที่ไหนที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ร้านพี่ตุ๊กรีสอร์ทนะครับอ่าเพิ่มสินนะครับนะฮะอยู่กับพี่ตุ๊กขายส่งนะฮะพี่ตุ๊กขายส่งนะฮะ
ครับผม ครับ อ่าตอนนี้ขายขายวันไหนถึงวันไหนมั่งครับ
ตรงนี้ก็เป็นศูนย์อาหาร วันอังคารนะถึงวันอาทิตย์นะฮะหยุดทุกวันจันทร์นะฮะ
ครับผม
ถ้าเดี๋ยวมีการวันหยุดเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะประกาศในในเพจให้ดูให้รู้นะครับนะฮะเพจผมเป็นไก่อบโอ่งป๋าเหลิมครับ
ครับ ไก่อบโอ่งป๋าเหลิมนะครับโอเคนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมไปติดตามเพจไก่อบโอ่งป๋าเหลิมนะครับก็ขอบคุณป๋าเหลิมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ